สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามช่องลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official นะครับผม ทีมงานก็ได้มาฮอดหน้างานแล้วครับ แต่ว่าอันนี้เพิ่นบ่ได้มาคนละทางครับ เพิ่นเตลิด ลืมควัก <laughs> พี่ แม่งานไหม งานอยู่พี่ <laughs> นี่นะครับ เครื่องปั่นได้มาฮอดหน้างานแล้วนะครับผม ว่าหันแล้วอีกเข้าไปในบ้านในบ้านเลย <laughs> งานตีจนแล้วว่ะ งานตีเนี่ยจน มาแล้วผม ไปเลย ไปเลย ป่ะ ฮอดจอดถึงครับทีมงาน ได้อยู่ ได้อยู่ มาฮอดจอดถึงครับทีมงาน รถจอ รถคอสตูมครับ รถคอส รถคอส พอแล้วเอ้ย ตะมาด ตะมาดครับ ตะมาด พุ่นเลยครับ พุ่นเลย นี่ครับ มาฮอดจอดถึงแล้วครับ ทีมงานครับพี่น้อง มื้อนี้ครับ เราทำการแสดงอยู่ที่นะครับ ข้างปั๊ม ปตท. บ้านห้วยแดงนะครับ ตำบลดอนจิก อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม เป็นไงครับ เมื่อคืนนี้ตุ้ย
บ่ บ่ บ่
ขาวจั๊วะปะ
จั๊วะเลย เดี๋ยวไปนอน
ไหนล่ะ คุณจางครับผม คุณมาทำไมไม่รอผมเลย
ฮะ
ก็พี่ดิ เจ๊จาง เจ๊จาง
มาเลยเหลียว
หายกันเลย
เตลิดไปยังก่อนบ้านน่ะ
หาที่นอนอยู่ไหนเนี่ย
ฮะ
เตลิดไปยังก่อน
เข้าหมู่บ้านหมดแล้ว ไปงานว่าบ้านบ้านเนาะ
ไม่ใช่แล้ว คุณไม่ดูเอง ไม่ใช่แล้วล่ะ ไม่ใช่แล้ว
เจ้าเปิดเขานี่บ่ เอาเจ้าเปิดเขานี่บ่ ลงเลยนี่ ว่าเป็นของหน้าของแม่เฮา
คุณนี่เถียงผมอีกแล้วนะ คุณไม่ดูไปงานแล้วคุณเถียงผมอีกแล้ว คุณคนนี่คุณยังไงเนี่ย
หาเรื่องที่นอนดีกว่า
ชี้เขาจอดข้างศาลรถเจ้าอ่ะ
ไม่ คุณแล้วจะได้ยินเรื่องไอเดียคุณเหรอ ต้องหันหัวคือพอเนี่ย
กำลังหาหม่องจอดอยู่พี่น้อง เอา คุณแม่เราก็ได้โยกรถหลายเท่านี่ เริ่มทำการแสดงประมาณ 3 ทุ่มนะครับพี่น้องครับ จนฮอดตลอดซอดแจ้งนะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ฝากพี่น้องมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันได้ครับ ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ มาบอกความม่วนความซื่นให้พี่น้องทางอุบลราชธานีนะครับผม พี่น้องทางพิบูลมังสาหาร แม่นบ่ครับ รถเกียรติกำลังปรับหน้าดิน นี่นะครับ เวทีที่ตั้งอยู่นี่นะครับ พี่น้อง หันหน้าไปนี่นะครับ ผู้จัดเพิ่นก็มารอถ่าแต่เช้าครับ รอหมอลำแต่เช้า สถานที่ก็ ลงได้เต็มระบบครับผม มาอีกแล้วไปเนาะทีมงาน น่าสินำก้นกันมานะครับ นี่นะครับ กม.ที่ 56 นะครับผม บ้านห้วยแดง ตำบลดอนจิก อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ผู้จัดเพิ่นว่าครับ อยู่นี่เป็นใจกลางเลยครับ ระหว่างอำเภอ ระหว่างช่องเม็กกับสิรินธรบ่ครับนี่ ระหว่างอยู่นี่เป็นใจกลางเลยครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาให้กำลังใจกันครับผม แลงนี้ ให้กำลังใจทีมงานนะครับ แลงนี้ แลงนี้ครับ สำหรับมื้ออื่นนะครับ เราจะไปงานกาชาดนะครับ ศรีเมืองใหม่นะครับ งานกาชาด อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม ทีมงานเขาเดินทางประมาณ 80 โล โดยประมาณครับ พี่เข้าหมู่บ้านก็พอ เข้าหมู่บ้านท่าน แล้วเข้าหมู่บ้าน
พ่อเรา
เจ้าข่อยฮ้องบอกเจ้าอยู่ไหม
ฮ้องบอกแล้วยังบ่ได้ยินเนาะ อ๋อ กลับรถมายังเห็นบักจ้างขวักไฟไว้อยู่ โอ้ย ให้จอดฉี่อยู่ ปตท. เท่านั้น
เอ้า ไอ้โดพาผมแวะปั๊มเนาะ ขี่มาคราวเดียวฮอดงานไหม ครับ ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ครับ ฝากพี่น้องครับ ติดตามช่องลุงปิยะนะครับผม ฝากพี่น้องนำนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอกราบสวัสดีครับ